เอ้ยพบกันอีพีนึงครับวันนี้ มาหาปลาคือเก้ากินข้าวอิ่มแล้วก็ได้ เวลาถ้าคุณเราได้ท่าละปลา
แข็ง
เฮ้ยเวลา
ง่ายนี่ดิ
ปลาอะไรนั่น
มาเลย โอ้โหง่ายดีเลย เอาเพียงมือ
ปลาคุลามไง
แข็งง่าย
ปลาคุลาม
แข็งง่ายนี่
หืม ปลายังนะปลาหกแข็ง
แข็ง นี่ล่ะ
ปลาคุลาม
คุยล่าม
ผู้ล่ำ
ปลาคุลาม
ปลาคุยล่าม
โอ้ผู้ล่ำ
ปลาคุลามผู้ไทย
ตัวใหญ่แท้
เฮ้ยรุดมือ ระวังงาคอง
โอ้ย
อันนี้เนาะ มีงูมีคูมีขิงวะ
หาเบิ่งครับสิได้บ่ได้ รอบสอง พอได้ไปป่น ปันกันไปป่น
เฮ้ยปลาดุกเป็นลายยังมีบ่
ก็เจ๋คุณบอก
เอาวานรถ แถวนี้ละปลา
เออ
บักผีบ้าอันนั้นพูดนะโอ้ยอย่างนั้นมึงเนาะ บ่มีเวะมีงานหยัง
โอ้ย
นี่หยัง เจ๋พูดละจังหวะปลาดุก
เจพูดปลา
หุ่นป่าที่เขาโอ้ย
ค่อยเออ เขาฟังหุ่นเลยวะ
ไปพุ่นละอันปักใหญ่นะ
เออ
อันแห่เสร็จแล้วก็สิลากปลาซิวไปก้อยครับอันนี้
ตื่นลูกแห่ เหยียบรถแปะ
ครับมันย้อนแสงก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ
ก็เขายกพันเลย
โอ้ยอากวานทำยกกูนล่ะ
คือหัวขวกคุณว่าแบบนี้
เอาปัด โอ้ย บ่เห็นเลย
เปียกๆวะโอ้โห โอ้ยเรียกหมดเลย
มุดคือเก่า
อ๋อมุดแล้วเนาะป่าสิบ่มุดจังไดเจ้ามันทะละจับได้
มาจังปลาดุกบ่
ตาแหวด้วยปลาดุก
ล็อกไปได้ละเพราะปุ่นอิ่ม
จักแหเดี๋ยวนี้อยู่นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเย็บแห้งเดี๋ยว เอ้า เสีย เอาไปใส่วะ เห็นบ่จอด
มุดแล้วครับมุดแล้ว
ปลาคอฮะละอะไรวะ
เป็นปลาหยังถ้าเบิ้งครับ
ปลาดุก
ปลาดุกระวังเด้ออันนี้ปลาคอเด้อ
โอ้ยคนน้อย
ระวังระวังเด้อเดี๋ยวไปเย็บแห้ง
นั่นบักคนน้อยเก่า
เออ
อันนี้ปลาคออันที่รุดมือนะใกล้กิน
อ่าน
กินแหละ
โอ้หลุดมือล่ะ
อะไรรุดมืออะไรวะ
โอ้ย
มุดเอาบ่บานไป
ปลาดุกลูก
ค่อยงมเอา
เอา
งมรู้อะไรจะว่า
ย่านเงี้ยงมันสิดอก
เห็นแล้ว ไปจับ เห็นแล้วปลาดุกบ่ดิ
เอาไปหนาวหมดดีกว่า
เขาต้องเอ็นเป็นสไตล์รูปแบบนี้
อ้าวมุด
หมาน
ต่างคนต่างมุด
มุด
ปลาดุกอันนี้ล่ะ
ได้อยู่บ่ปะนี่
ลูกบ่เลยลูกแค่กระจกเอา
เอ้าเออ โอ้ยเดี๋ยวไปใส่ดิ
โอ้ยยศข้างหูเนี่ยเขาเร็ว
มึง
โอ้รู้มือเรา
เห็น
ฮะ
ก็เราปลาดุก
โอ้ย
โอ้ย อ๋อเราจะกันตีนเหปลาดุกอะ
โอ้ย
ยังว่าขอได้ตัวหนึ่งจอ
อ้าว
โอ้ย
ทิ
ได้ปลาดุกได้ตัวใหญ่เลย
ทิศเสื่อม
พอพ้นอยู่
โอ้ยเดี๋ยว
ยังปลาขอได้จอด
เอาปลาคอนค่อยนั่นไปไทยนะปลาดุก ไปทางไอ้ไส้นั่นแหละ
เออมันมีปลาดุกอยู่แล้วก็
เออ แม่งอยู่บ่
แม่น
อู้
เออ ปลาขอมีแต่ขออยู่หั่นน่ะ
แจ็คเป็นหยังบักกะดกะได
คุณดุก
กูดุกบ่
จับแม่จับถอยคนแม่
เดี๋ยวอยู่ขออยู่เด้อปลาขอมีอยู่เลย
เออ
ปลา
เออมีปลาขออยู่เด้อจะไปเด้อ
ปลาเหยียบเหียจะมาเค็งกูปันสายหน้า
ฮะละ
ค่อยบ่ได้เหยียบแห่ถ้าค่อยอยู่นอกแห่พี่ เหยียบแห่เจ้าคาด
เอาแล้วเกือบมันจำเนาะรีบหน่อยหนึ่งใครหรอก อิชิตันฮัลโหล เออ
นี่มันเอาตัวโน
รอไหม
ตัวโนตาตามันละยานนี่ ลุดหลุด
ฮะ โอ้เกือบเสียบมือค่อยนะปลาดุก
โอ้โหบ่อย
ฮะ
จอดมันคือเอาเข้าคักแหน่แท้จอด
ฮะ ไปยันบ่อยู่เนาะ
เสียบตาไว้บ่อย
อืม
เออ
อื้อนั่น
รถแห้งเหรอ
โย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 
เออ
โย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 
เออ
โอ้ยตั้งโพ
ตกหูรัดแล้ว มันสิอ้อแห่ก็ได้
ข้างไข่ ผมรู้จักนี่ว่าข้างไข่ เอ็ดมัน
เอ้าเอาไปป่น
นั่น
คือ
เออเอาหมดอีกแล้วทางนี้กัน
ปลาขอ
ฮะปลาขอแบบนี้เอา
อย่าให้มันหลุดมือได้
อืม
จับหัวยิกน้ำที่สิหมดขึ้นมา
เอาอยู่บ่
อยู่มันตัวน้อย
เอา บ่
มันอยู่กลางโคตร
กดไว้จอดแล้วสิมุดขึ้นมาเร็ว
เอา เดี๋ยวหาปลาก่อน
เนี่ยลงเติมเหรอ
เออ
กดหัวแล้วยิกลงน้ำ
โอ้โห
เฮ
โอ้ย
้
มุดตามตาแดง เออนี่เรายังได้ลุ้น ตัวนี้บ่ตัวมันหลุดมือ
บ่มี
โอ้ยปลาคุณล่ามเหมือน
จังได๋โน้ทางนี้
ไปไหนเนาะหาแดงไทยเลย โอ้ย
ได้อยู่บัง
ปลาลาม ได้แล้วปลาดุกตัวนี้
เดี๋ยวเอาแนวมาใส่ปลาซิวแล้วนี่
อ๋อเต็มตัวสิกวาดปลาซิวแล้วครับบัดนี้
แวกแนวให้บอกว่าอัน นี่ก็เป็นชาวนานะมันอีกแวกแนว ดึก เอ้า
สูตรป่า
จักสูตรป่าจักสูตรหยัง
โอ้ยหอยจอดเหยียบนี่ เห็นบ่จอด
เดี๋ยวคุณอ่ะวักนี้ขึ้น
โอ้ย
โอ้ย
ปลาบู
หยังปลาบู
เออ
โอ้ยปลาบู
ปลาดุกหลายแต่ถึง
หลายแล้วปลาดุกเสือ
ปลาดุกกระเสื่อมอยู่ เนี่ยตัวมัน ชอบไหม
ได้ปลาบู
บ่เอา ปล่อย อยู่มัน โอ้โหป่านี่มีหลายแต่ตุ้ม มาตันภาควาด
เตรียมตัวกวาดปลาซิวไปก้อยครับบัดนี้พุดา พระเอกเอกขาอยู่ เตะลงน้ำในไอ้แป๊ะนะ โอ้ได้ละได้ละ โอ้ บอกเข้าหำอีละวะ
บอกเขาหำตัวนี้นี่ตา
โอ้ยกัด
ดีเลยเว้ยหุย นั่นเรื่องไหน
มา
คือ จะขี้เยอะบ่หลาย รถมัน อันนี้เหลือหุย เอามีการ
เม็ดวิซ่าลากด่างบัดนี้
เอาปลาซิวเอาปลาดุกปลาดุกเขาว่ามันปัก
เอาลูกตั้มแต่บ่ขี้เยอะ
ด่างเพิ่นก็ย่านแต่มันยาว
เออผู้ปลาซิวบางนู้นมันงอมหายนะได เข้ามุมเลยโห ไป ไปเข้าไปเข้าไปเอาแล้วบ้านเดียวซองบ้านนี่พวกกล้วยเลยนะพี่น้องเนาะโอ้ยพักไหนเออ ปลาซิวกล้วย
เร็วก่อนก้อนเนี้ย
ได้พอโตอยู่บ่ โอ้ยได้บ่พอฮอด10โต
หมูแม่แดงครับนางคาด
ตอมภาพใหม่
มันเอาลงเพิ่งเทิงเนี่ยแม่มันต่ำเนี่ยนี่รอดเบิดเนาะ
โอ้คันแบตเบิดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ แบตทบสิเบิดล่ะ
นี่ซ้ำนี่
คัน
เขาเอานะเอาเขาเอาซ้ำนี่ เขาเอาลายดอกแต่เธอนะ เออเอามา โอ้
มีแจ๊ดมีจะไปไหม
โอ้ใส่นกนกพี่น้องไอ้เบิ่งนะ
ปลาซิว
แต่ก้อยเด้
ลายแท้
มันเราเป็นละคู่อันใบพักกับ
สุดตัด
มัน
แยงลากบ่เป็นตาซี่แท้ บ่ไปเอาล้านเข้าค่อยมากวาดเอา
โอ้มาน้ำตื้น
ดึงขึ้นมาบ่เลยขาซ้อเอานี่
ไปเนี่ยไปเนี่ย เออ ไปนี่เลยนึกนะครับปลาของมานี่โอ้ยอ้วงดิ มันเป็นอะไร
เป็นตาได้ก้อยอยู่บ่
ได้ ได้ส่ง
มีแต่เนี่ยอุณหภูมิมันหลายมันบ่ทานปลาซิว
ซอยปลาคอเข้าไปน้ำมันสิได้เอง ดังนี่แหละจะได้หมู
เบิ่งนี่ โอ้โห
ดางกระดางสั้นโพดเลย
เอามาเอาโอ้โหสุดยอดแล้ว เอาเข้ามาแล้วจอดเลยมาดิมาดิมาดิ เอาเอาเอาไปไงเอาเอา มาสู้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 เอาเอาเอาเข้าดังเข้าดังเข้าดังโอ้
อาญามานี่
อายะ
ขี้เหงื่ออาญะ
ขี้เยอะเต็มอาญะ
ปลาบ่เข้าได้แต่ขี้เหงื่อปลาซิวลายเลย
มันจะซีนะ
พูดอะเบิ่งเนี่ยปลาซิวเราอยู่มันจอดเหมือน
โอ้ยอย่าเถียงกันอย่าเถียงกันตั้งใจตั้งใจเอา ได้พอดเศร้าโตให้เล่าขวดหนึ่ง
จับดีนะจวด
โอ้ยเขาก็จับ
ขมุมขมุม
แต่บ่ได้บาทนี่ก็คือสีเศร้าแล้ว
มึงก็วิทย์แน่น้ำขนาด
เออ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 
โอ้หนาเขาโอ้ยเข้าฟังกับเข้า
ยกมึงดู
เอามาจูไปสุก้อน
ปลาดุกปลาดุก
ลอดเบิด
เอาคลิปนี้คือสิวุ่นวายนะครับ เอาอันขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อครับ สวัสดีครับ เออวุ่นวาย